ที่ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานครมีการประชุมมหาเถรสมาคมโดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามเป็นประธานในการประชุมหลังการประชุมได้แถลงผลการประชุมมหาเถรสมาคมโดยที่ประชุมมีมติแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสี่ภาคเจ็ดภาคสิบสี่ตลอดจนเสนอขอมีรองเจ้าคณะจังหวัดเพิ่มในจังหวัดนครสวรรค์จังหวัดเพชรบูรณ์ ที่ตำหนักเพชรวัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพมหานครได้มีการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ สิบเก้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์กรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะใหญ่หนตะวันออกเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยารามเป็นองค์ประธานการประชุมพร้อมกันนี้กรรมการมหาเถรสมาคมผู้บริหารสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติร่วมประชุมและหลังการประชุมนายพงพลโยธินทวีผู้อำนวยการกลุ่มงานมหาเถรสมาคมปฏิบัติหน้าที่โฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติแถลงผลการประชุมในประเด็นสำคัญว่าที่ประชุมเห็นชอบเสนอแต่งตั้งพระสังฆาธิการตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเสนอแต่งตั้งผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงที่ประชุมรับทราบกระทรวงการต่างประเทศแจ้งที่ประชุมว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานชื่อพระประธานวัดเทิดพระเกียรติในประเทศเยอรมนีที่ประชุมรับทราบแนวทางการจัดเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลถวายพระราชกุศลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงรับทราบการแต่งตั้งคณะกรรมการอนุบัญญัติการศึกษาพระปริยัติธรรม
สวัสดีและเรียนผู้สื่อข่าวทุกท่านครับ กับผมนายพงพลโยธินทวี ผู้อำนวยการกลุ่มงานมหาเถรสมาคม อันนี้ปฏิบัติหน้าที่โฆษกสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ครับวันนี้เป็นการประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ สิบเก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับในการประชุมครั้งนี้มีเรื่องสำคัญที่ มหาเถรสมาคมได้พิจารณาและรับทราบดังนี้นะครับ เรื่องเร่งด่วนนะครับเรื่อง เรื่องแรกก็สมเด็จพระสังฆราชทรง เสนอเรื่องผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงขอลาออกจากตำแหน่งนะครับ โดยสมเด็จพระสังฆราชได้มีพระลิขิตแจ้งว่าพระครูปลัดสุวัฒนมงคลคุณวัด ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดโพธิสมภร ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองอุดรธานีจังหวัดอุดรธานี ขอลาออกจากตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าวาด วัดโพธิสมภรที่ประชุมมีมติอนุมัตินะครับ เรื่องต่อมาสมเด็จเจ้าคณะใหญ่หนกลางได้มีลิขิตเสนอแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะ คือแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบสี่จำนวนสามรูปดังนี้นะครับ หนึ่ง พระครูอดุลพัฒนาภรณ์อายุแปดสิบหกพรรษาหกสิบห้า เจ้าวาดวัดเดชานุสรณ์อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม และท่านเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดนครปฐม ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบสี่ สอง พระครูนิโครธโยคาภิรักษ์อายุแปดสิบสองพรรษาหกสิบเอ็ด เจ้าวาดวัดน้ำตกอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี และที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบสี่นะครับ สาม พระครูสุวรรณธรรมานุยุต อายุหนึ่งร้อยเอ็ดปีพรรษาหกสิบห้า เจ้าวาดวัดลำปันบองอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรี ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบสี่ที่ประชุมมีมติอนุมัตินะครับ ต่อมาก็พระพรหมโมลีผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือได้มีลิขิต เสนอแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอ และที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลในเขตปกครองคณะสงฆ์ ภาคสี่ภาคหกและภาคเจ็ดจำนวนสิบสองรูปประกอบด้วยดังนี้ หนึ่ง พระไพศาลประจาธร อายุห้าสิบเก้าพรรษายี่สิบห้า เจ้าวาดวัดห้วยปลาคั่ง อำเภอ ตำบลริมกกอำเภอเมืองเชียงรายจังหวัดเชียงราย ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย สอง พระภาวนารัตนญาณอายุสี่สิบเอ็ดพรรษายี่สิบเอ็ด เจ้าวัดวัดแสงแก้วโพธิญาณ ตำบลเจดีหลวงอำเภอแม่สวยจังหวัดเชียงราย ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงราย สาม พระครูญาณสัมปยุตอายุแปดสิบพรรษาห้าสิบแปด เจ้าวาดวัดแม่ลาน้อยอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอน และเจ้าคณะอำเภอแม่ลาน้อย ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอน สี่ พระครูสุนทรธรรมานุโยคอายุแปดสิบพรรษาหกสิบ เจ้าวาดวัดพระธาตุโขงขาวอำเภอดอยหล่อจังหวัดเชียงใหม่ และเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ ห้า พระครูสุนทรวิภาสอายุหกสิบแปดพรรษาสี่สิบเจ็ด เจ้าวาดวัดแสนทองอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ และเจ้าคณะอำเภออมก๋อยให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภออมก๋อย หก พระครูวรกิจพิตานอายุหกสิบเจ็ดพรรษาสี่สิบหก เจ้าวาดวัดสารปีอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ และรองเจ้าคณะอำเภอแม่วางให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอแม่วาง เจ็ด พระมงพระครูมงคลธรรมรักษ์อายุเจ็ดสิบเจ็ดพรรษาห้าสิบห้า เจ้าวาดวัดคุ้มครองธรรมอำเภอสองจังหวัดแพร่ และท่านดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอสองให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอสอง แปด พระครูพิทักษ์โพธิธรรมอายุ แปดสิบ พรรษา ห้าสิบเก้า เจ้าวาดวัดทุ่งโพอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร และเจ้าคณะตำบลทุ่งโพให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลทุ่งโพ เก้า พระครูนิวาสธรรมาธรอายุ แปดสิบ พรรษา หกสิบ เจ้าวาดวัดพนมเศษเหนืออำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์ และเจ้าคณะตำบลพนมเศษเหนือให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลพนมเศษพนมเศษนะครับ สิบ พระครูวิจารณ์ธรรมาภิวัฒน์อายุ หกสิบเจ็ด พรรษา สี่สิบหก เจ้าวาดวัดชัยยามาศอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่ และเจ้าคณะตำบลเวียงทองให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลเวียงทอง สิบเอ็ด พระครูจันทรัตน์สถิตอายุ เจ็ดสิบห้า พรรษา ห้าสิบสี่ เจ้าอาวาสวัดกองทรายอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ และเจ้าคณะตำบลหนองพึ่งให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลหนองพึ่ง สิบสอง พระครูวิบูลพระครูวิบูลย์กมลธรรมอายุ หกสิบเอ็ด พรรษา สามสิบเก้า ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดดับไฟ อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ และเจ้าคณะตำบลปิงโค้งเขตสองให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบลปิงโค้งเขตสองนะครับที่ประชุมมีมติอนุมัติทั้งสิบสองรูป ต่อมาพระพรหมโมลี ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือได้มีลิขิตเสนอแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค ในเขตปกครองคณะสงฆ์ภาคสี่และภาคเจ็ดจำนวนสามรูป ประกอบด้วยหนึ่งพระวิเชียรมุนีอายุเก้าสิบพรรษาเจ็ดสิบ เจ้าวาดวัด พัฒนราชบำรุงอำเภอขานุวรลักษบุรีจังหวัดกำแพงเพชร และที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดกำแพงเพชรให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสี่ สอง พระพิสารยานวงศ์อายุห้าสิบสี่พรรษาสามสิบสี่ เจ้าวาดวัดยางขาวสุตาวาสอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร และที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดพิจิตรให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสี่ สาม พระศรีศิลปาจารย์อายุหกสิบแปดพรรษายี่สิบห้า ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุศรีจอมทองอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ให้เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคเจ็ดที่ประชุมมีมติอนุมัติทั้งสามรูปนะครับ ต่อมาพระพรหมโมลีผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือได้มีลิขิตเสนอแต่งตั้ง ผู้ช่วยเจ้าวาดพระรามหลวงในเขตปกครองคณะสงฆ์หนเหนือจำนวนห้ารูป ประกอบด้วยหนึ่งพระครูพิสารสรกิจ อายุห้าสิบพรรษายี่สิบเก้า ปตสามนตเอกปตบเอ็มเอปตด วัดศรีโกมกำอำเภอเมืองพะเยาจังหวัดพะเยา ให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดศรีโคมคำ สอง พระครูพิจิตรสรการอายุสามสิบสี่พรรษาสิบสามปตสี่นตเอกวัดพระธาตุศรีจอมทองอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ ให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุศรีจอมทอง สาม พระมหาคัมภีร์ภูริวัฒโนอายุ สามสิบสอง พรรษาสิบเอ็ด ปตเก้า สนม วัดพระธาตุศรีจอมทอง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุศรีจอมทอง สี่ พระมหามงคลสันตจิตโต อายุ สามสิบเอ็ด พรรษาแปด ปตหก นตเหก วัดพระธาตุศรีจอมทอง อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ ให้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระธาตุศรีจอมทอง ห้า พระมหาสุนิพนธ์จิรวัฒโน อายุ ยี่สิบแปด พรรษาเก้า ปตห้า นตเหก รบ วัดพระพุทธบาทตากผ้า อำเภอป่าซาง จังหวัดลำพูน ให้เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดพระพุทธบาทตากผ้า ที่ประชุมมีมติอนุมัติทั้งห้ารูปนะครับ และต่อมาผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือได้มีลิขิตขออนุมัติเพิ่มตำแหน่ง รองเจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์เพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่ง เนื่องจากในเขตปกครองคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์ มี สิบห้า อำเภอมีวัดอยู่ แปดร้อยห้า วัด และก็ที่พักสงฆ์ หนึ่งร้อยสามสิบห้า แห่ง รวมเป็น เก้าร้อยสี่สิบ วัดแห่งจึงขออนุมัติเพิ่มตำแหน่งรอง เจ้าคณะจังหวัดนครสวรรค์เพิ่มอีกหนึ่งตำแหน่งที่ประชุมมีมติอนุมัตินะครับ ต่อมาแล้วครับ พระพรหมโมลีผู้รักษาการแทนเจ้าคณะใหญ่หนเหนือได้มีลิขิตขออนุมัติเพิ่ม ตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์เพิ่มอีกสองตำแหน่ง โดยแจ้งว่าในจังหวัดเพชรบูรณ์มีเขตปกครอง สิบเอ็ด อำเภอ มีวัด แปดร้อยสิบหก วัดที่พักสงฆ์ สามร้อยสิบเอ็ด แห่ง รวมเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเจ็ด วัดแห่งนะครับ จึงขออนุมัติให้มีตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ เพชรบูรณ์เพิ่มอีกสองตำแหน่ง ที่ประชุมมีมติอนุมัตินะครับ ต่อมานะครับพระธรรมวชิรมุนีนะครับเจ้าคณะกรุงเทพมหานครได้มีลิขิต แจ้งเรื่องขอขยายชั้นเรียน ของโรงเรียนการกุศลของวัดในพระพุทธศาสนาโดยแจ้งว่า โรงเรียนไซรัตนาภิรักษ์หรือโรงเรียนอนุบาล วัดไซรัตนาราม เป็นโรงเรียนการกุศลของวัดตั้งอยู่ที่เขตบางเขนกรุงเทพมหานคร มีความประสงค์ที่จะขยายชั้นเรียน ในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่ง ที่ต้องขออนุมัตินี้คือเพื่อให้เป็นไปตามระเบียบกระทรวงศึกษาธิการซึ่งกำหนดว่า ในกรณีที่วัดในพระพุทธศาสนาเป็นผู้รับใบอนุญาตจัดตั้งโรงเรียนการกุศลของวัด วัดจะต้องได้รับความเห็นชอบจากมหาเถรสมาคม จึงจะได้รับเงินอุดหนุนในลักษณะการกุศล ที่ประชุมมีมติเห็นชอบนะครับ ครับต่อมาก็พระธรรมวชิรธิบดี วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับได้ มีลิขิตรายงานผลการปฏิบัติงานของพระธรรมจาริกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยได้มีหนังสือได้มีลิขิตแจ้งว่านะครับพระธรรมจาริกนี้ได้ก่อตั้งตามมติมหาเถรสมาคมเมื่อเมื่อปี สองพันห้าร้อยแปด นะครับ มีภารกิจในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในท้องถิ่นทุรกันดาร และก็ได้จัดทำรายงานผลการปฏิบัติงาน และเสนอมหาเถรสมาคมเพื่อโปรดทราบนะครับที่ประชุมก็รับทราบและก็อนุโมทนานะครับ แล้วก็ต่อมานะครับกระทรวงการต่างประเทศได้มีหนังสือนะครับ ให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินำเสนอมหาเถรสมาคมเพื่อโปรดทราบว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานชื่อพระประธานประจำอุโบสถ วัดเทิดพระเกียรติเพื่อสันติภาพณสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีนะครับว่าพระพุทธมงคล วชิรวรรณารามจินศรีนะครับที่ประชุมก็รับทราบ ครับต่อมาก็ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัด พิษณุโลกนะครับได้มีหนังสือขอแก้ไข ทะเบียนสำนักปฏิบัติธรรมซึ่งมีข้อมูลไม่ตรงกับทะเบียนของสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจำนวนสองแห่งนะครับ คือสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดพิษณุโลกแห่งที่สาม ตั้งอยู่ที่วัดสุตวาส ตำบลปลายชุมพลอำเภอเมืองพิษณุโลก ขอแก้ไข จากตำบลปลายชุมพลเป็นตำบลบ้านกลอง ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองพิษณุโลกเช่นเดิมนะครับและก็สำนักปฏิบัติธรรมแห่งที่สิบสาม ตั้งอยู่ที่วัดพิกุลวรารามตำบลอรัญญิกอำเภอเมืองพิษณุโลกนะครับขอแก้ไข จากตำบลอรัญญิกเป็นตำบลบึงพระอำเภอเมืองพิษณุโลกจังหวัดพิษณุโลกนะครับที่ประชุมมีมติเห็นชอบนะครับ ต่อมานะครับนี่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับนำเสนอเรื่องการ จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนา ถวายพระราชกุศล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับเรื่องนี้มาจากสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับได้จัดประชุม กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในการนี้นะครับ ได้ขอให้สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ นำเสนอมหาเถรสมาคมเพื่อโปรดพิจารณาวัดทุกวัดนะครับจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาถวายพระราชกุศล โดยที่ประชุมมีมติดังนี้นะครับ ข้อหนึ่งคือให้วัดทุกวัดในราชอาณาจักร จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนา เพื่อถวายพระเพื่อถวายพระพรชัยมงคล และถวายพระราชกุศลหลังจากทำวัดเย็นนะครับในวันเสาร์ที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับวัดไทยในต่างประเทศนะครับ จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์ และเจริญจิตตภาวนาเพื่อถวายพระพรชัยมงคล และถวายพระราชกุศลในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตามความเหมาะสมนะครับ วาระ ที่บรรจุในเล่มประชุมก็มีของ สำนักพิมพ์ธรรมสภานะครับ ถวายหนังสือที่ระลึก แห่งการละการละสังขารของท่านพุทธทาสภิกขุ และอายุครบ สามสิบหก ปีของสำนักพิมพ์นะครับ ที่ประชุมก็ รับทราบและอนุโมทนา ต่อจากนั้นได้แจ้งคำสั่งระเบียบและ คำสั่งประกาศระเบียบของคณะกรรมการการศึกษาพระปริยัติธรรม ครับในในเรื่องนี้คณะกรรมการคณะกรรมการศึกษาพระปริยัติธรรมได้มีการประชุมครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ประชุมมีมติเห็นชอบคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ การจัดทำอนุบัญญัติประกอบพระราชบัญญัติการศึกษาพระปริยัติธรรม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และอนุบัญญัติประกอบพระราชบัญญัติการศึกษาพระปริยัติธรรม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็ที่ประชุมมีมติรับทราบนะครับ ต่อจากนั้นก็มีการขอแก้ไขข้อมูลสำนักปฏิบัติธรรมจังหวัดศาสตร์จำนวนสองแห่งนะครับ แห่งที่หนึ่งสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดศาสตร์แห่ง แห่งที่สองตั้งตั้งอยู่ที่วัดสุวรรณมงคลตำบลหนองสโหน เป็นวัดสุบรรณมงคลตำบลหนองเสม็ดนะครับ จากหนองสโหนมาเป็นหนองเสม็ดอำเภอเมืองศาสตร์จังหวัดศาสตร์นะครับ และก็สองก็สำนักปฏิบัติธรรม จังหวัดศาสตร์แห่งที่สาม ตั้งอยู่ที่วัดทุ่งไก่ดักตำบลท่าพริก ขอแก้ไขจากตำบลท่าพริกเป็นตำบลท่าคุม นะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองศาสตร์จังหวัดศาสตร์เช่นเดิมนะครับ ก็การประชุมก็เสร็จสิ้นตามปกติครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ